ไปเมือเฮือน
ฮะ
ไปเอาไปงุ้มให้มันแล้วเถาะ เฮาสิเมือแล้วนี่
แม่ง บัดทีนี้อีแสง
อีหยัง เฮ็ดถ้วยแตกติ
กูบ่ได้เฮ็ด เป็นย้อนคลิปเมียเก่านี่แหละ เห็นบ่เนี่ย โอ้ เฮ็ดแล้วมันสูนเนี่ย เห็นบ่ เฮ็ดแล้วมันสูน มันถ้วยจานแตก มันเสียหายบ่นี่
แตกไปจักใบแล้วบุ อันคลิปเมียเก่านี่
แตกไปหลายแล้ว ครกแตกก็มี
เซาเด้อ คลิปเมียเก่านี่เด้อ
หั่นเด้ เล่าหั่นเด้
เซาเด้อ
อยากเล่นคลิปเมียเก่า บ่คิดฮอดเขาหื้อใดบุ มารับผิดชอบ สิมาเฮ็ดมาเฮิดหยัง
เอฟซีเขามัก
คิดฮอดเขาบ่จักหั่นน่ะ
เจ้าก็ไปใส่อารมณ์รุนแรงโพด
เอ้า ก็เว้ามาแล้วมันสูนในคลิปแหม
มันเป็นคอนเทนต์ คอนเทนต์นั่นน่ะ
คอนเทนต์น่ะ ตัวอย่านั่ง อย่ายืน นั่งลง
มึงเฮ็ดแตกใส่อารมณ์ปานนั้นแม่
เอ้า
เสียหายของน่ะ
บ่ให้ใส่อารมณ์ได้จังใด เจ้าก็เบิ่ง ข่อยบอกแล้วว่าอย่าเฮ็ดคลิปเมียเก่า ข่อยสูนแท้
เอฟซีขอมา
เอฟซีขอมาติ บ่แม่นเจ้าติอยากเล่นหั่น
บ่ เอฟซีขอมาเล่นให้
เขาคือบ่ขอเมียใหม่นี่ เขาคือบ่ขอเมียใหม่นี่
กำลังหาอยู่
นี่ นี่ หัวสิแตกเด้อบัดนี้เด้อ บ่แม่นอันนี้แตกเด้อบัดนี้ รับผิดชอบด้วย
จานใบละ 20 บาท
บ่ เฮา
คุณค่าทางใจเด้อนี่
เฮาต้องเล่นให้มันสมจริงสมจังเนาะ
กูก็เล่นสมจริงเด้
คันว่าฟาดหัวแล้วก็
ทุบลงน่ะ แฮงสิคัก ทุบลงจังซี่ ใส่น้ำ บ่แม่นว่าสิทุบใส่อันอื่น
ข่อยก็เอาลงใส่น้ำ แต่ว่าข่อยโยนอันอื่นลงไปมันก็แตก
บ่แม่นว่าสิเครียดอีหลีดิ
เอา ก็เครียดอีหลีตั๊ว ข่อยบอกแล้ว เจ้ามีแต่อยากเล่น แต่อยากเล่น
ถ้าอยากเล่น เอฟซีมักก็ได้ยอดวิว
สิเอาแต่ยอดวิวหวา บ่คิดสภาพจิตใจเมียแน่หวา
สึกหยัง เมียเก่าก็คือเมียเก่า
เออ ข้าบันข่อยสิเล่นเรื่องผัวเก่าเด้อบัดนี้
ก็เล่นซะแหม
ห่วย
ไผสิว่า
บ่ว่าละ แต่ขนาดว่าหั่นเฮ็ดคลิปผู้บ่าวเก่าโทรมา ยังขึงใส่เฮาว่าซั่น
ทำท่าซื่อดอก
อุ้ย
เดี๋ยวเฮาถามก่อน
จริงอะนะ
อันตกลงเครียดกันวะนี่
เครียดตั๊ว กูเครียดตั้งแต่เริ่มแรกละ
โอ้ย เครียดก็ต้องทนเอาตั๊ว
มื้อคืนนี้เจ้าเป็นคนคิดคอนเทนต์นี้มา แต่ว่าเล่นคลิปนี้ เล่นคลิปนี้ ข่อยมังไว้ตั้งแต่มื้อคืนนี้แล้ว
ข่อยเห็นไอ้น้อยแล้วเล่น
โอ้ย อย่ามาเว้า
มันสิสมคุ้มค่ากับถ้วยแตกบ่ล่ะ
ไอ้น้อยว่าเอาไปเล่นในคลิปนี้อ้ายว่า เห็นไอ้น้อยแล้วด่าเมียไอ้น้อย มาหาเล่านี่
เออ
เลยเอามาเล่นซะดิ เก็บกับว่ามันมาจากผู้อื่น บ่แม่นชีวิตจริง
แม่นบ่
เออ
แล้วคิดฮอดเขาบ่ล่ะ
ก็คิดอยู่
นั่น นั่น มันสิแตกบัดนี้ล่ะ มันสิแตกบัดนี้ล่ะ มันสิได้แต่งเครื่องหนีบัดนี้ล่ะ
บ่ได้แต่งยากดอก
สิไปบ่
ไปไส
สิไปอยู่นำเขาบ่
บ่ล่ะ ไปจั่งใดเขา
ไป ไป เมือเฮือนนี่นะ เมือบัดนี้
เมือ กูเซาถ่ายมื้อนี้
สิเครียดกันอยู่นี่หวะ
ได้คลิปเดียวแล้วลูก
ค่อยๆแน่ มันแตก
มันสิแตกนำกันหมดนี่ล่ะ
นี่ก็มาถามอยู่นี่ล่ะ นี่ก็ได้
โอ้ย
เอาอยู่ถ้วยแตกเนาะ จังน้อยเจ้าก็ว่าว่าเฮาเฮ็ดแตก
เอาไปงมมึงน่ะแสง
โอ้ ถ้วยแตก